สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับ Peach Cosmania นะครับ แล้วก็วันนี้อย่างที่เพื่อนๆรู้กันว่าเราก็จะมาพูดถึงรองพื้นกันนะฮะ คือตอนแรกเนี่ยผมก็คิดอยู่ว่าจะเฮ้ยเราจะมาเปิดประเด็นอะไรดีอย่างตอนแรกเนี่ยเราว่าจะเอาไบโอเดอร์มาเอามาเปรียบเทียบกับบีเฟสต้าใช่ป่ะแต่ว่าทีนี้เนี่ยลืมเอากลับบ้านนะ <laughs> ก็เลยเอารองพื้นมาแทน เพราะว่ารองพื้นมันอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว ก็เลยโอเค จัดให้เลยละกันทีเดียววันนี้เนาะซึ่งบอกก่อนว่าที่ผมได้เอารองพื้นมาทำเป็นคลิปให้ดูเนื่องจากว่ามีหลายๆคนก็เคยถามใช่ไหมว่าเฮ้ยจะออกงานรับปริญญาจะออกงานแต่งงานจะเป็นเพื่อนเจ้าสาว blah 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 ใน pantip จีบานเวลาหรือว่าเป็นที่อื่นเกี่ยวกับเว็บความงามก็จะถามคำถามเดิมๆว่าใช้รองพื้นตัวไหนดีที่อยากได้แบบว่าแน่น สวยติดทนนานหน้าเป๊ะตลอดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งผมบอกเลยว่ามันก็เป็นคำถามเดิมๆเนาะแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆเราทำคลิปได้ทีเดียวเนาะก็คืออยากจะพูดอยากจะมาทักทาย conversation กับเพื่อนๆบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งใน YouTube แล้วก็ในแฟนเพจของผมนะฮะก็ยังไงก็มาร่วมพูดคุยได้หรือว่าแสดงความคิดเห็นได้ในด้านล่างคลิปนี้นะครับก็อย่างที่รู้กันว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเปรียบเทียบรองพื้น2ตัวนั่นก็คือเทฟลอนเอ้ยไม่ใช่เทฟลอน Revlon นะฮะเทฟลอนมันอะไรนะกระทะใช่ป่ะอันนี้ Revlon ฝาดำนะครับหรือว่ารุ่น Color Stay ที่เขาปรับสูตรใหม่เป็นแบบว่า 24 hours นะฮะก็คือว่าเปลี่ยนใหม่ติดทนนาน 24 ชั่วโมงเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าวะก็เดี๋ยวจะลองดูกันในวันนี้นะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Estee Lauder ขวดแก้วนะครับหรือว่า Estee Lauder Double Wear Stay in Place นะฮะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่โด่งดังมากๆเลยใน pantip ที่เขาเอามาเปรียบเทียบกับเป็น Revlon ฝาดำแบบไฮโซ ดูหรูหราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งมันจะเป็นยังไงนั้นวันนี้เราก็มาดูกันนะครับ เอาละครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะมาขอพูดถึง Estee Lauder ขวดแก้วหรือว่า Double Wear Stay in Place ตัวนี้ก่อนเลยนะฮะที่เรียกว่าขวดแก้วเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นขวดแก้วนั่นเองนะก็จะเป็นรุ่นอันโด่งดังใน pantip นะครับคือตกแล้วร้าวแต่มันก็ยังไม่ถึงกับแตกอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าขวดค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะฮะก็คือเป็นดีไซน์ดูเก๋ไก๋ของ Estee Lauder นะฮะดูแบบหรูหราอะไรอย่างนี้นะฮะราคาขวดตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 1,600 บาทแต่ว่า Estee เนี่ยก็จะมีโปรจัดบ่อยๆซึ่งผมก็ซื้อในช่วงลด 10% ก็จะอยู่ประมาณ 1,440 บาทก็คือ 1,600 ลบ 160 ก็ประมาณ 1,440 บาทเนาะถ้าเกิดว่าเราคิดเลขไม่ผิดนะคือโง่เลขนิดนึงอ่ะสีที่ผมใช้เนี่ยผมก็ใช้เป็นสี Sand นะครับหรือว่าเบอร์ คือตอนแรกเนี่ยผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสีนี้เนี่ยมันจะขาวกว่าผิวผมประมาณ1เฉดแต่ว่าทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเป็นสีเทานี่หรือว่าเบอร์ 37 เนี่ยมันจะเข้มกว่าสีผม ซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเข้มกว่าแล้วมันเกิดการ oxidize อะมันก็จะแบบหน้าเราก็จะดูหมองเหมือนของเข้าก็เลยแบบเฮ้ยมันดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคเราก็เลยซื้อเบอร์ที่ขาวกว่าผิวมาประมาณเฉดหนึ่งแล้วก็ลองลง bronzer ลองลงแป้งสีเข้มดูแล้วก็ให้มัน oxidize มาซึ่งมันก็พอดีกับสีผิวของเราซึ่งเรารู้สึกว่าโอเคกว่านะครับก็คือยังไงก็บอกก่อนว่า Estee Lauder เนี่ยมีสีให้เลือกมากมายเลยทีเดียวตั้งแต่ undertone เหลืองยัน undertone ชมพูนะฮะแต่ว่าสีของเอเชียเราเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณกลางๆซึ่งทาง Estee เขาไม่ได้เอามาหมดทุกสีเหมือนกับพวกอเมริกาที่เขาขายกันนะครับต้องบอกก่อนแล้วก็สีของชาวเอเชียบางทีอาจจะหายากนิดนึงอย่างสีของผมเนี่ยมันจะไปโดนกับเบอร์ 65 แต่ว่าสีนั้นเนี่ยไม่ค่อยจะวางจำหน่ายที่เคาน์เตอร์เท่าไหร่คือไม่รู้ทำไมมันหมดก่อนหรืออะไรก็ไม่รู้ผมก็เลยไม่สามารถไปคว้ามันมาได้ก็เลยโอเค36ก็36แล้วกันนะฮะสำหรับเรื่องของ packaging นะคะผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่ค่อยชอบ Estee Lauder ตัวนี้สักเท่าไหร่เนื่องจากว่า มันไม่มีฝาปั๊มมาให้เราอะค่ะเพื่อนๆมันเป็นอย่างเงี้ย ซึ่งเวลาเราใช้เนี่ยเราต้องค่อยๆเทกับปริมาณลงมาแล้วก็ค่อยๆ warm ก่อนใช้เพราะว่ามันแห้งเร็วมากแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือกลิ่นแอลกอฮอล์ หึงนิดนึงนะครับจริงๆไม่นิดอะแอลกอฮอล์น่าจะมากมากๆเลยทีเดียวเนื่องจากว่ากลิ่นหึงเลยนะซึ่งบอกก่อนว่าถ้าคนที่แพ้แอลกอฮอล์หรือว่าคนที่ไม่ถูกแอลกอฮอล์หรือว่าผิวแบบว่าแพ้ง่ายนี่ก็เลี่ยงไปก็ได้นะครับแต่ว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็ช่วยเรื่องของการควบคุมความมันของผิวเราเหมือนกันนะฮะก็เลยทำให้เจ้า Estee ตัวนี้เนี่ยบอกไว้เลยว่าคุมมันได้ยาวนานมากๆประมาณ8ชั่วโมงนะจากที่ลองมาจากที่สัมผัสมานะครับซึ่งบอกก่อนว่าโอเคก็ถือว่าเป็นรองพื้นที่น่าสนใจตัวหนึ่งสำหรับที่จะติดทนนานแล้วก็ทำให้ผิวหน้าสวยดูดีเรียบเนียนปกปิดรอยดำรอยแดงเนียนกริบไม่ต้องห่วงรองพื้นตัวนี้ทำได้ต่อมานะครับเราก็จะมาพูดถึง Revlon Color Stay หรือว่า Revlon ฝาดำนั่นเองนะครับถามว่าทำไมเรียกว่า Revlon ฝาดำเพราะว่าฝามันดำนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งเจ้า Revlon Color Stay ตัวนี้เนี่ยเขาก็ปรับสูตรใหม่ขึ้นมาถึง 24 hour นั่นหมายถึงว่าติดทนได้นาน 24 ชั่วโมงเชียวล่ะเธอแต่ว่าถามจริงๆนะใครจะมาบ้าแต่งหน้า 24 ชั่วโมงวะ จริงป่ะ คืออย่างเราอย่างเงี้ยอย่างมากๆก็แต่งหน้า 8-9 ชั่วโมงแล้วก็ล้างออกเพราะว่าอุดตันแน่นอนขนาด 8-9 ชั่วโมง Estee Lauder ที่ผ่านมาทำให้อุดตันได้เลยเราคิดเหรอว่า Revlon ฝาดำเนี่ยมันจะไม่อุดตัน นะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาพัฒนาขึ้นมาก็คือเนื้อสัมผัสเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเนียนมากยิ่งขึ้นมันจะไม่ได้แบบหยาบๆเหมือนกับว่า Color Stay ตัวเก่าและที่สำคัญเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมว่ากลิ่นแอลกอฮอล์ได้หายไปเยอะมากๆเลยนะฮะ จากที่ดมมาเนี่ยบอกเลยว่าจากแต่ก่อนเนี่ยที่เราเปิด Revlon ฝาดำขึ้นมา กลิ่นแอลกอฮอล์นี่มันยาฆ่าเชื้อหรือว่ารองพื้นนะครับแต่ว่าเจ้า Revlon Color Stay ตัวใหม่เนี่ยบอกก่อนเลยว่ากลิ่นเนี่ยเบากว่า Estee ขวดแก้วตัวเมื่อกี้อีกนะฮะแต่ว่าพูดถึงเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสีซึ่ง Revlon เนี่ยมาจากอเมริกาเหมือนกันแต่คือเรารู้สึกว่าสีของมันเนี่ยค่อนข้างออกไปทางชมพูคือมีใส่ pigment สีของ undertone ชมพูเข้าไปนะฮะสีตัวนี้เนี่ยผมใช้สี Golden Beige นะฮะแต่ว่า มันก็ไม่ค่อยออกเหลืองเท่าไหร่นะครับมันจะออกแบบว่ามีสีชมพูเล็กๆข้างในนะฮะซึ่งบอกก่อนว่า ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันไม่ค่อยเหลืองแต่ว่าตัวเก่าของ Color Stay เนี่ยสี Golden Beige มันจะออกเหลืองกว่านี้แล้วก็สีจะเข้มกว่านี้แต่ที่สำคัญเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมว่าราคามันก็อัพขึ้นมาเช่นกันจากเมื่อก่อนประมาณ495 บาทใช่ป่ะตอนนี้เพิ่มมาเป็นราคา550 บาทแล้วแต่ที่สำคัญเนี่ย Revlon ไม่ต้องห่วงว่ามันมีจัดโปรโมชั่นทั้งวัตสันทั้งบูธหรือแม้จะไป Eve and Boy มันก็ยังคุ้มมาเธอแต่ก็แนะนำ Eve and Boy นะเพราะว่ามันลดเยอะเยอะมาก 20% มั้งใช่ป่ะ เคยเห็นว่า Color Stay มันลดถึง395 บาทที่ Eve and Boy ซึ่งแบบว่าเฮ้ยฉันมันแบบอยากจะไปสอยเดี๋ยวนะแต่คือตอนนั้นแบบว่ามันเป็นรุ่นเก่าไงเราก็รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยอยากจะได้เท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้คือเราได้รุ่นใหม่มาก็เลยเอามารีวิวเลยทีเดียวนะครับณจุดนี้ถามว่าเนื้อสัมผัสเนี่ยมันช่วยให้ผิวเรียบเนียน Estee ไหมส่วนตัวแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเรียบเนียนเท่ากันเลยคือเรารู้สึกว่าผิวเรารู้สึกว่าปกปิดได้เนียนแน่นมากๆแล้วรอยดำรอยแดงหลุมสิวหายเนียนกริบไปกับตานะคะต่อมานะคะเราก็จะมาเปรียบเทียบเจ้าตัว Revlon ตัวนี้กับ Estee Lauder กันนะคะว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับซึ่งบอกก่อนเลยว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยความหนาความแน่นความเนียนความนานสีนอนหนูที่ว่ามาเนี่ยมันเท่ากันเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คือ 1 เรื่องของกลิ่นนะครับกลิ่นของ Estee Lauder เนี่ยจะมีปริมาณแอลกอฮอล์ค่อนข้างเยอะซึ่งคนที่แพ้แอลกอฮอล์หรือว่าไม่ชอบแอลกอฮอล์ให้หลีกเลี่ยงไปนะฮะซึ่ง Revlon ก็คือโอเคกว่านะครับแล้วก็เนื้อสัมผัสเนี่ยรู้สึกว่า Revlon ที่ปรับปรุงและพัฒนาขึ้นมา มันรู้สึกให้ความเนียนเท่า Estee Lauder รวมถึงเนื้อสัมผัสเนี่ยมันจะเหลวกว่า Estee Lauder ด้วยนะครับซึ่งก็เลยชอบเหมือนกันนะครับแล้วก็ทั้งปริมาณแล้วก็ราคาซึ่ง Revlon ชนะกินขาดนะจ๊ะแต่ว่า Estee Lauder เนี่ยมันก็ยังมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสีที่ถ้าเกิดสมมติว่า คนที่ผิวค่อนข้างไปทางคล้ำอะไรอย่างเงี้ยเจ้าตัว Revlon Color Stay อาจจะไม่ได้ตรงจุดนักแต่ว่า Estee Lauder เนี่ยยังจะมีสีที่ครอบคลุม undertone ได้มากกว่าหรือว่าสีที่ดูกว้างมากกว่านั่นเองนะฮะก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะมาจากอเมริกาเหมือนกันแต่รู้สึกว่า Revlon ผลิตสีได้น้อยมากนะครับก็ต้องเลือกสีดีๆนิดนึงนะฮะแต่โดยสรุปแล้วนะหลังจากใช้รองพื้นเจ้า2ตัวนี้แล้วเพื่อนๆต้องล้างหน้าให้สะอาดดีๆนะครับเพราะว่าเจ้า2ตัวนี้เนี่ยมันมีความหนาแน่นมากๆซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่ล้างหน้าให้สะอาดแน่นอนว่าสิ่งที่ตามมาก็คือสิวอุดตันแล้วมันจะก่อให้เกิดเป็นสิวอักเสบแล้วก็ปัญหาสิวอีกหลายๆอย่างก็จะตามมาได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนสำหรับคนที่ต้องการใช้รองพื้นจำพวก full coverage ประมาณเจ้า2ตัวนี้นะฮะ วันนี้ก็คือรู้ไปแล้วเนาะว่าเจ้า2ตัวนี้เป็นยังไงนะครับซึ่งผมก็จะเอาหลายๆอย่างมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะฮะไม่ว่าจะเป็นของอย่างอื่นเช่น Bifesta กับ Bioderma ที่จะทำคลิปต่อๆไปนะฮะก็ผมก็หวังว่าคลิปในวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะสำหรับคนที่อยากจะเลือกว่าเฮ้ยจะเอารองพื้นตัวไหนดีที่อยากจะออกงานแบบหน้าแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามีงบหน่อยนิดนึงแล้วอยากได้ของที่แบบดูมีแบรนด์ก็อ่ะ Estee ไปละกันแต่ว่าถ้าเกิดว่า on the budget จะต้องการหนาแน่นเนียนนานเท่ากับ Estee Lauder ก็ Revlon Color Stay ตัวนี้นะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วผมขอเชียร์ Revlon นะฮะณจุดนี้นะครับยังไงวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วยังไงก็เจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้ผมก็ขอไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับบ๊ายบาย